ครับผมแล้วก็อันนี้เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับที่อยู่ในบริเวณจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับผมเราก็มาสัมภาษณ์กันนะครับว่าพี่ๆเหล่านี้นะครับรู้สึกยังไงกันบ้างกับการได้ทดลองใช้ตัว Nation New Application นะครับผมแล้วก็ได้ใช้ฟีเจอร์เพิ่มเติมนะครับซึ่งคือ iSnap ของเรานั่นเองนะครับผม พี่ๆครับรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้รับรู้ข่าวสารของตัว iSnap ครับผม
มันรู้สึกสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมากเลยครับ
สะดวกสบายนะครับ
ครับ ครับ มันสะดวกสบายเพิ่มขึ้นมากเพราะว่าในหนังสือพิมพ์มีแค่รูปเดียวเพื่อเราอยากดูข้อมูลอื่นมีหลายรูปครับมีคลิปวิดีโอให้ดูด้วยง่ายไม่ต้องอ่านเองครับ
อ๋อ อ่านเองนะครับแสดงว่าเป็นคนชอบความสะดวกสบายนะครับผม
ครับ ครับ
พี่นะครับท่านอื่น
ก็สะดวกดีค่ะ สามารถอ่านผ่านทางมือถืออะค่ะ จะได้ไม่ต้อง พกหนังสือพิมพ์ไปทุกที่ทุกเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ฟรีค่ะ
ฟรีครับผมโอเคครับเป็นคนที่ตรงตอบตรงประเด็นมากเลยครับว่าเป็นคนชอบของฟรีนะครับผมพี่ๆนะครับสองคนนี้ว่าไงบ้างเอ่ย
ก็สะดวกดีค่ะง่ายง่ายต่อการหาข้อมูล
สะดวกดี ครับผมไม่ยุ่งยากนะโอเค พี่ล่ะครับ
ก็สะดวกดีอะค่ะ เพราะว่าไม่ต้องพก หนังสือพิมพ์เยอะแยะไปที่ไหนก็คือสามารถหาอ่าน
ซึ่งตัว isnap เนี่ยจะทำงานโดยการใช้หนังสือพิมพ์ของในเครือของ The Nation ก็คือ The Nation นะครับผมคมชัดลึกแล้วก็กรุงเทพธุรกิจนะครับโดยการ snap ไปที่ภาพที่มีโลโก้ isnap อยู่ ซึ่งพี่ๆทุกคนเนี่ยสามารถเก็บข้อมูลเป็น bookmark ได้ สามารถเลือกดูวันหลังได้นะครับผมก็การใช้งานในเว็บไซต์นั่นเองนะครับ ก็ส่วนใหญ่แล้วก็นะครับอย่างที่ทุกคนเห็นไปนะครับ ผมก็จะพูดถึงในเรื่องของความสะดวกสบายถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมยังไงวันนี้ก็ขอบคุณพี่ๆมากนะครับผมขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ